สวัสดีครับวิดีโอนี้ผมจะพูดถึงเรื่องของการแก้ปัญหาสายกีตาร์สูงนะครับแต่กีตาร์ผมมันไม่ได้สูงนะ มันตั้งต่ำเพราะว่าผมขันคอเป็น นะครับบางคนเหล็กขันคอเสียอะไรก็ตามหรือว่าถ้ากีตาร์เรามันเก่าๆแล้วเราเล่นกีตาร์ปกติหรือว่าคนที่หัดเล่นกีตาร์ใหม่ๆแล้วรู้สึกว่าช่วงสายตัวนี้มันสูง จะ แต่งคอเองนะครับหรือว่าตั้งในจุดต่างๆเองก็ลำบากไม่มีเวลาหาช่างยากนะครับ วิธีแก้ปัญหาเบื้องต้นคือถ้าเราเล่นตรงเนี้ย ช่วงตรงนี้เบื้องต้นแล้วเราเจ็บมือ มันสูงไง เล่นอย่างเงี้ยแต่ว่าแม้แต่คนที่หัดคอร์ดทาบก็ตามเนี่ย นะครับหรือว่าเล่นกับกีตาร์ที่มันสูงเนี่ย ให้ใช้คาโปรัดเลย แล้วก็หัดเล่นแบบนี้ไว้ก่อนมันก็จะต่ำลง เนี่ยง่ายได้ เพราะว่าระนาบความสูงมันก็จะกลายมาเป็นระนาบที่ความสูงระหว่างเฟส 1เฟส2ไปแต่คอมันจะสั้นลงนะ ใครที่ ติดจุด มันจะมี dot ข้างบนใช่ไหมกีตาร์ ติด dot นะครับเรางงจุด งง dot เนี่ย นะครับโอ้ยนะครับให้ย้ายมาที่ บาร์2มันก็จะงงน้อยลงแต่คอมันก็จะสั้น นะครับ มันก็จะได้12บาร์เท่าพวกกีตาร์คลาสสิก เล่นแล้วมันก็จะเล่นได้ช่วยแก้ปัญหาเจ็บมือสำหรับคนที่เล่นกีตาร์ใหม่ๆนะครับคนที่เล่นกีตาร์เบื้องต้นก็ มันก็จะดี ถ้าเราเล่นตรงนี้นานๆบางทีมันปวดมือไง เราก็อยากเล่นเยอะๆใช่ไหมมันจะได้เก่งๆใช้คาโปรัด แล้วก็เล่นมันก็จะเตี้ยนะครับ เท่าระยะใกล้เคียงกัน นะครับวิธีนี้ก็ช่วยแก้ปัญหาได้ นะครับอีกกรณีหนึ่งนะครับ อันนี้คือมันก็ แต่เสียงมันจะสูงขึ้นนะ ถ้าเราตั้งสายปกติครับโปรัดเสียงมันจะสูงขึ้น เป็นตามปกติวิธีอีกวิธีหนึ่งนะครับถ้าคอมันกีตาร์มันสูงเกินที่จะเยียวยา เราก็ รัดคาโปก่อน แล้วก็ตั้งสายให้มันเป็น E นะครับ สังเกตว่าสายมันหย่อนได้ยินเสียงป่ะ คราวนี้เราหย่อน จะจนเล่นสบายเลยล่ะ นะครับก็ ผมก็ไม่ได้สนับสนุนให้เล่นนี้ไปตลอดนะแต่ว่าเบื้องต้นถ้าคุณหัดเล่นกีตาร์ใหม่ๆอ่ะ มันเจ็บนิ้วใช่ไหม สายมันสูงมันแข็งเนี่ยเราก็ drop ให้มันเตี้ยลงตามปกติเขาสมัยใหม่เนี่ยเขามีเพลงที่มัน drop สายลงครึ่งเสียงอยู่แล้วทำให้ความรู้สึกเสียงมันหนืดขึ้นนะครับหน่วงขึ้น ย้วยขึ้นนะครับมึนขึ้นอย่างเงี้ย ตามสไตล์ของเพลงในยุคใหม่ๆและการตั้งสายแบบ drop เรา ตัวแต่ตัวเนี้ยคือปกติผมสอนนักเรียนผมก็จะบอกนักเรียนตามอย่างเงี้ยกลับไปเล่นที่บ้านถ้ามันเหนื่อยทรมานใช่ไหม เราก็เล่นอย่างนี้ไปก่อนบางทีไปหาช่างหาไม่เจอ ต้องนั่งรถไปไกลกว่าจะเอาไปให้ช่าง นะครับเสียเวลาเป็นวันๆก็เล่นอย่างนี้ไปก่อนวันข้างหน้ามีโอกาสเอากีตาร์ไปหาช่างก็ไปช่างเขาขันคอแล้วก็มันก็จะ แอนไปตามสาย นะครับในตามระยะความสูงที่จะเป็นแต่เล่นอย่างนี้มันก็จะง่ายขึ้น นะครับ มันจะย้วยมากเลย นะครับสายมันก็ย้วยลงเขาก็ดีดง่ายขึ้นนะครับ พอเริ่ม หายเจ็บมือ 1 2 3 วัน 1 สัปดาห์ 2 สัปดาห์ก็ค่อยทดกลับมาเหมือนเดิมก็ได้นะครับไม่ผิด นะครับใครเอาซื้อมามีแต่กีตาร์ไม่มีคาโป้ นะครับวิธี นี่ ตึกดับบัน เอาดินสอรัดก็ได้ นะครับ หนังยางรัดหัวท้าย คองตรงนี้อ้อมข้างหลัง นะครับทางที่ก็หา ปากกาดีกว่านะครับ ตรงที่มันวัสดุมันหนังยางใช้เส้นเดียวไม่อยู่นะครับต้องหลายๆเส้น รัดไปก่อนนะครับ ตะเกียบก็ได้นะครับหรือว่าเหล็กอะไรก็ได้นะครับเอามารัดแทนคาโป้ไปก่อนถ้าเราไม่มีคาโป้นะครับ ลองดูนะครับวิธีนี้อาจจะช่วยหลายๆคนได้นะครับ ผมพอดี ทำเล่นๆอยู่ก็เลย นึกได้นะครับก็เคยสอนนักเรียนไปบ้างอย่างนี้ทำการเล่นกีตาร์มาต้นนะครับ อาจจะช่วยได้นะครับก็ไว้เจอกันวิดีโอหน้านะครับขอให้มีความสุขมากๆในการเล่นกีตาร์นะครับ สวัสดีครับ